ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับผม คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านไปดูต้นกระพงครับผมรอบที่4แล้วครับผม ไม่รู้ว่า เซียนทอยไม้จะตีไปยังครับผม เมื่อคลิปนั้นมา แต่มีรอยตัดไม้นะครับ นี่รอยตัดเมื่อไหร่นี่ เมื่อวานครับนี่ ครับผมน่าจะเป็นรอยเมื่อวาน ไม่รู้ว่าพานผึ้งหรือว่าพวกตัดตองครับผมคนตัดตองเนาะ รอบนี้เป็นรอบที่4ครับผมผึ้งรังนี้ตั้งแต่เดือน3แล้วครับ เมื่อวันนั้นขึ้นมาก็เห็น เซียนทอยไม้ก็ตีทอยไว้กี่ตัวรวม 4-5 ตัวเนาะ 4-5 ตัวครับผมก็ ไม่ได้ตีเอาต่อ ก็เลย มาดูวันนี้ครับผมว่าเขาจะมาตีต่อไปหรือยัง ตีเอาผึ้งไปหรือยังครับผม เหนื่อยครับผมดันเนินนี่วันนี้ผมก็ได้เตรียมกระแป๋งมาเลยครับนี่กระแป๋งตะพายมานี่ครับ เห็ดอะไรครับพี่น้อง เป็นตะข่ายเลย เนี่ยครับรอยตัด เมื่อวานครับผมถางไปตามทางไปเนี่ยครับผม ไม่รู้ว่าผมเดี๋ยวไปลุ้นดูพร้อมๆกัน ถ้าเกิดว่า เขาตีไปแล้ว ก็จะไปซ้ำไอ้รังที่ว่าผมตีไว้ครับผมไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่า หลังซ้ำนี่ ยังไงก็คนไหนเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพานหมีด้วยครับผม ช่วงสุดท้ายเดือนสุดท้ายของการหาผึ้งแล้วครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมเป็น ช่วงๆไปเนาะ หอบพูดไม่ทันครับผม <laughs> ดันเนิน ครับขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วครับผม ไม่ไหวครับผม หายใจไม่ทันครับผมอากาศร้อนครับวันนี้ออกมาจากบ้านสายนะครับผมหยอดน้ำกรดก็9 โมงกว่าครับผมออกมาจากบ้านก็10 โมงนี่ ยังไม่ทันถึงครับผมเดี๋ยวขึ้นไปนี่ เนี่ยครับผมขึ้นไปนี่อีกไม่ไกลครับผมเดี๋ยวไปดูว่าจะยังอยู่หรือเปล่าครับผม รอยถางน่าจะเป็นรอยคนตัดตองครับผมเพราะเมื่อกี้เดินขึ้นมาเห็นรอยเขาตัดตองข้างๆทางอยู่ครับผมเนี่ยรอยฟันไปเนี่ยครับผมใหม่ๆน่าจะเป็นรอยคนตัดตองครับผม เดี๋ยวไปลุ้นผึ้งพร้อมกันครับผมว่าจะยังอยู่ไหม อากาศร้อนมากครับผมร้อนอบอ้าว ไปครับผมเดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บเดี๋ยวลองไปลุ้นผึ้งพร้อมกันว่าจะยังอยู่ไหมครับผม4 รอบนี้แล้วครับผมผึ้งรังนี้ ครับเข้ามาถึงต้นแล้วครับผมนี่ครับผม ต้น กระพงครับผม เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมมาถ่ายเขาตีไว้4ทอยครับผม1 2 3 4แต่ผึ้งยังอยู่นะครับผม นี่มาตีเพิ่มอีกครับผมนู่น ครับผมทอยปักตามต้นนะครับผม ตีเพิ่มอีก3ทอยแล้วก็ปักไม้ปักไว้นั่นครับผม แสดงว่าผึ้งรังนี้ ดุจริงๆครับผม สงสัยมาตีตั้งแต่วันที่ว่าผมมาถ่ายคลิปวันนั้นนะครับผมแล้วผมไม่ได้เอาครับผม น่าจะเป็นวันเดียวกันละมั้ง นี่ก็ทิ้งไว้หลายวันแล้วนะ นั่นครับผมทอยอันใหม่ที่เขาตีเพิ่มขึ้นไป นู่นครับผมผึ้ง แต่วันนั้นแลน้ำมันอุ้มกว่านี้ เดี๋ยวไปดูด้านนอกครับผม หรือมันมัวแต่ ต่อย มัน <laughs> มัวแต่ต่อยมันเลยไม่ทำหัวน้ำหรือเปล่า แต่รังก็ใหญ่เหมือนเดิมครับผม ผึ้งรังนี้นานแล้วครับตั้งแต่เดือน3เนาะที่ผมมา เคยมาถ่ายคลิปครับผมเนี่ยรอบที่4ของผมที่ผมขึ้นมาดูนะครับผม นู่นครับผมด้านนอกเนาะจะถ่ายให้ดู ดูความใหญ่ครับผมนู่น เบิ่มเลยครับผม อลังการเลยครับรังนี้ แต่วันนี้ไม่ปล่อยแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะลองขึ้นตีดูเลยครับผมเนาะ ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่าขนาดเซียนทอยไม้เขายัง ถอยเลยครับผม2 รอบแล้วเนี่ยดูทรง เดี๋ยวผมจะขึ้นตีดูครับผม แต่ดุแน่ๆแหละครับเนี่ยแบบนี้ เจ้าโดมกำลังไปหาใบตองครับผม อ้าวนี่ มีปลอกกระสุนหรือใครเอาปืนมายิงโดนมาหรือเปล่าถึงดุ แต่น้ำแลไม่อูมเท่าไหร่ นี่ครับผม ปลอกกระสุนปืน ลูกซอง นี่ครบเขาทำไว้ ไปครับผมเดี๋ยวลองขึ้นดูเนาะเดี๋ยวผม เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผมเดี๋ยวขึ้นดูกันเลยว่ามันจะเอาได้หรือเปล่าครับผมน้ำจะดีขนาดไหนครับผมเดี๋ยวไปติดตามด้านบนครับ ไปครับผมจะโดมตอกทอยไว้ให้ หน่อยเองแล้วครับผม เดี๋ยวผมมัดเบลต์นะครับ ต้องคล้องเบลต์ก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองครับผม มาครับผมเดี๋ยวขึ้นมาตี ทอยต่อเจ้าโดมกัน แกจัดน้ำตามคอน ขอเปล่าไม่รู้ครับผมเขตนี้ ตั้งแต่เดือน3ครับพึ่งหลังนี้ แตกแล้วครับผมต่อยแล้ว ต่อยแล้วครับเดี๋ยวจุดครบครับนี่ครับผม นี่ เดี๋ยวจุดครบกันครับผมแตกแล้ว โอ้ปวดแขนครับผม ไม่รู้ว่าทอยจะพอหรือเปล่าครับผมนะนู่นพึ่ง ตามคอนปูดๆเลยครับ นู่นเป็นหน้าผานะครับนะนู่นนะ สูงครับ ทอยเหลือเท่าไหร่เองเนี่ย5-6 ตัวครับนี่ นี่ทอย อันนี้ทอยเก่าผมถอดไม่ออกตั้งแต่ปีก่อนปีกายนะครับผม ต้องตีไต่กิ่งไปอีกหลายตัวครับเดี๋ยวให้เจ้าโดมถอดทอยจากข้างล่างขึ้นมา หลังใหญ่อลังการเลยครับหลังนี้เบลเลอร์เลย หลังนี้มันไม่มีที่ตั้งกล้องจริงครับผมเนี่ยดูครับผมนะ เป็นกิ่งเดียวโดดๆเลยครับผมต้องเอากล้องใส่หัวต้องขออภัยด้วยนะครับน้องสำหรับภาพที่ไม่ชัดครับผม เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้มันดีที่สุดแหละครับ ไปครับอีกหน่อยนึงก็นั่งง่ามได้แล้ว ดึงเบลขึ้นก่อนครับผม ครับผมขึ้นมานั่งง่ามแล้วครับผม นู่นครับพุ่ง หลังใหญ่ยิ่งมาใกล้ยิ่งใหญ่ครับผม ทอยไม่พอครับผมต้องรอทอยกับเจ้าโดมครับผม ตีออกไปนี่ ออกกิ่งไปนู่นครับผม นั่นไอ้ดำๆนั่นหัวน้ำหวานเก่าครับผม รังเก่าๆมันเคยมาอยู่มาเกาะครับ เนี่ยครับผมกิ่งมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีที่ตั้งกล้องครับผม ผมต้องเอากล้องใส่หัวครับผมเนี่ย กิ่งโดดๆอย่างนี้เลย ไปครับเดี๋ยวรอทอยเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตรงผึ้งเลยครับผม เกือบถึงแล้วครับผมเดี๋ยวจะให้ดูรังมันครับ โอ้มันแตกมาต่อยหลายรอบแล้วครับผม นู่นครับผมโอ้ขึ้นมายิ่งใกล้ยิ่งใหญ่ครับผม นู่นครับ ใหญ่ดีจริงๆดูครับผมไม่มีกิ่งที่จะตั้งกล้องเลยครับเนี่ยครับผม เดี๋ยวผมจะเอากล้องใส่หัวครับเนาะ โอ้ใหญ่ดีจริงๆผึ้งรังนี้ แก่สุดๆครับผมผึ้งรังนี้ ดู ตัวอ่อนแทบไม่มีเลยครับ ต่อยสุดๆเหมือนกันครับผมดูครับผม จะถึงผึ้งแล้วครับผม เดี๋ยวเกาะกระแป๋งก่อนครับ นี่ครับผมรัง น้ำไม่รู้ว่าฝ่อหรือเปล่าครับผมยังมองไม่เห็นน้ำ รังใหญ่ดีจริงๆครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว นี่เนาะ รอบที่สี่ครับ รอบที่สี่ที่ผมมาดูนะแต่ตีรอบแรกครับผม <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิด นู่นครับผมหัวน้ำ น่าจะลามคอนครับนี่ตรงนี้ อู้ใหญ่ดีจริง เจอไว้ตั้งแต่เดือน3ครับผม ไปครับผมตัดไม่มีกิ่งที่จะตั้งกล้องนะครับผมจำอีกรอบครับผม เดี๋ยวหาว่ามุมไม่สวยครับผมมันจำเป็นจริงครับผมต้องเอากล้องใส่หัวเนาะ เนี่ยครับผมมันโล่งๆอย่างนี้เลยเป็นกิ่งเดียวๆอย่างเงี้ยครับผม โดดเดี่ยวอย่างเงี้ยครับผมกิ่ง ไปครับผมตัดครับผม ต่อย นัวแล้ว อึบ โหต่อยนัว ต่อยตั้งแต่ขึ้น มองไม่เห็นน้ำเลย ไงโดมเห็นน้ำไหม ต้องตอกทอยอีกตัว ทอยจับอีกตัว ไปครับผมจะตอกทอยหัว นี้อีกตัวครับผมเอาไว้จับเนาะ โหปิดตาสวยเลยอะโดม <laughs> โหต่อยทะลุครับผม เนี่ยครับน้ำหวานอย่างนี้ผมบอกเลยครับผมตลอดคอนเนาะ เดี๋ยวผมเอากล้องให้ดูครับผม เนี่ยครับผม ตลอดคอนเลยครับผมนู่นหัวใหญ่ครับผม คงเห็นนะครับเนาะมันถ่ายทำยากจริงครับต้นนี้ กิ่งน่ากลัวด้วยครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ โอ้คงเห็นเนาะครับเนาะ แล้วดูที่ผมอยู่ดิ เสียวครับผม <laughs> โล่งๆเงี้ยครับผม ไปครับผมรีบตัดรีบลงครับ โอ้โหหัวน้ำ สุดๆหยอดรังปะเนี่ย โอ้หยอดรังด้วยครับผม ต้องตัดรังทิ้งครับผม เนี่ยครับผม กำลังไล่หยอดรังครับผม ผึ้งมันแก่ครับอย่างว่า เดี๋ยวก็แปลงมัดก่อนครับ ปึ๊บ เห็นพ่อเอ่ย ก้อนใหญ่ดีจริงๆ ปึ๊บ ฮึบแม่ ไหลเยิ้มเลยครับผม มานี่มานี่ ต้องเอาลงก่อนครับผม เต็ม มันจะหนักเกินครับผม เดี๋ยวก็แปลงรับไม่ไหว น้ำสวยเลยครับผมอึ๊บ ไปครับผมเดี๋ยวผมเอาในกระแป๋งลงก่อนครับ กำลังลงครับผมกระแป๋งหนึ่งเนาะ กระแป๋งแรก เหลืออีกก้อนใหญ่อยู่ครับผม เฮ้ยเบาๆเบาๆดม สูงครับผมแล้วมันกิ่งเสียวๆด้วยครับผม เดี๋ยวมาดูก้อนที่สองกระแป๋งที่สองนะครับ กระแป๋ง18 ลิตรนะครับน่ะ กำลังช่วงรอจะดม เทน้ำครับผมจะให้ดู ผมตีขึ้นมาครับผม สูงนะครับนี่ ผมเอาทอยมา35ตัวครับที่แรกไม่พอต้องถอดให้เจะโดมถอดขึ้นมาเพิ่มอีก11ตัวครับผมนี่มานี่ <laughs> มันอยู่ในหุบครับผมมองบนหน้าผาเงี้ยก็แลว่าไม่สูงแล้วครับผมแต่เนี่ยครับผมถ้าเกิดมองจากใต้ผาสูงจริงครับผมตอนนี้ อะไรดอม เอาน้ำใส่มาด้วยแล้วก็สาวกระแป๋งขึ้นมาให้ด้วย มันติดเชือกเปล่า เชือกกล้วยน่ะ เดี๋ยวมาดูกระแป๋งที่สองครับผม น้ำ เหลือเยอะเหมือนกันครับผมน้ำตามคอนเนาะคอนมันใหญ่แล้วก็รังมันยาวด้วยครับผม น่าจะ2 เมตรแล้วครับรังนี้ก็เห็นตั้งแต่เดือน3ครับผม มาครับมาดูถังที่สองกัน โดม ปล่อยเชือกหน่อย ปึ๊บ เดี๋ยวครับไม่ถนัด เดี๋ยวพลิกกลับตัวตัดกันครับผม ผมมานั่งบนทางนี้ นี่ครับผมต้องนั่งตรงงามนี่ อุ้ยหล่นแล้วโดนก้อนหนึ่ง อันนี้หลังครับผม นี่หัวน้ำอยู่นี่ บุ๊บ เดี๋ยวเล็มก่อนครับ ฮึบ หมดแล้วครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเอาน้ำลง กินค่อนข้างที่จะหวาดเสียว เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างครับผมเดี๋ยวผม ถอดทอยออก เจอกันด้านล่างครับ โอ้ยหวาดเสียวเลยวันนี้ <laughs> โจมดึงเชือกไว้นะ โอ้ย สูงก็สูง โดม ดึงไว้แน่นะแกะนะ จับแน่ยัง เอา ไป ไปเลย หนูครับผมลงไปแล้วครับ ไปครับผม แล้วลงไปเจอกันด้านล่างครับผมสูง สูงจริงครับนี่ แล้วดูกิ่งออกครับผม หนุนด้านล่าง ฮะ ครับลงมาถึงด้านล่างแล้วครับผมปลอดภัยดีครับผมเนาะ นี่ครับผมน้ำผึ้ง ตั้งแต่เดือน3ครับผมรังนี้มาเวียนดู4รอบครับผมประมาณสัก20 โลไม่น่าขาดครับผมประมาณ17-18 ขวดเนี่ยแหละครับผมถ้าเกิดคั้นใส่ขวดเนาะนี่ครับผมสีน้ำน่าจะเป็นพวกดอกอ้อยช้างต้นกระพงเล็บเหยี่ยวสารพัดนะครับผมเนาะเพราะเขตนี้มันเป็นพื้นที่บนเขาครับผมเนาะ ถ้าเกิดนาเซียนทอยไม้ครับผมเจ้าเนี้ยเจ้าที่ตีไว้ครับผมถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วครับผมเนาะติดต่อมาหาผมเลยครับผมผมจะแบ่งให้ครับผมนี่ถ้าเกิดคั้นใส่ขวดก็ประมาณ17-18 ขวดครับผมผมจะแบ่งให้เนาะไม่รู้ว่าจะเป็นพานทางเขต วังจันทร์ทาง ธรรมรสหรือเปล่าไม่รู้ครับผมเพราะว่า เส้นทางมันรอยต่อติดกันมันขึ้นทางนี้ก็ได้นะครับเนาะถ้าเกิดทางพานแถวบ้านผมคงไม่น่าใช่ครับผมเพราะพานแถวบ้านผมส่วนมากเขาจะตีทอยเหล็กครับผม ทอยไม้ไม่มีครับผมเนาะถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วก็ติดต่อมาเลยครับผมผมจะแบ่งให้เนาะเพราะว่าเห็นน้ามาตี2 รอบแล้วน่าจะโดนต่อยแล้วครับผมเพราะว่าผมยังโดนเลยครับผม ผึ้งรังนี้ดุจริงๆครับอุ้ยนั่นนะเอาละสิผึ้งรังนี้ดุจริงๆครับผมถอดหน้ากากกันด้วยติดต่อมาเลยครับผมเบอร์ก็0944283016ครับผมเดี๋ยวผมจะแบ่งให้ครับผมแบ่งน้ำผึ้งให้เนาะติดต่อมาเลยครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะแบ่งให้จะทำเป็น3ส่วนของเจ้าโดมด้วยของผมด้วยแล้วก็ของน้าด้วยถ้าเกิดว่า17 ขวดก็หารกันไปเลยครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยครับผม เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้เลยเดี๋ยวกลับบ้านเลยครับผมไม่ไหวแล้วครับผมรังเดียวเนาะเหนื่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมเนาะอย่าลืมนะครับเนาะทอยไม้เซียนทอยไม้ถ้าเกิดเจอก็ติดต่อมาเลยครับผม ไม่ใช่ว่าคนอื่นมั่วซั่วติดต่อมานะครับผมแต่น้าต้องบอกด้วยว่าน้าลืมอะไรไว้มั่ง <laughs> มีอยู่2 ชิ้นครับผมที่น้าลืมไว้น้าคงจำได้ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับผมกลัวคนอื่นติดต่อมามั่วๆโอเคครับผมมาเจอกันใหม่ครับดูจะต่อยกันเนี่ย